รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
จริงๆแล้วผมว่าคอนเซปต์ของทริปเนี้ย เป็นสิ่งที่เราหลายๆคนก็น่าจะรู้สึกเหมือนกันคือเมืองรอง เราไม่ค่อยคิดถึงอ่างทองหรอก มันไม่ใช่ที่ที่แบบ โดดเด่นมากๆจนเป็นไฮไลท์ให้เราเห็นว่าจังหวัดนี้แบบตึ้งตึ้งต้องมาต้องมาต้องมาแต่บางครั้งคนเราอาจจะปิดเพราะเรารู้สึกว่ามันก็เป็นพื้นที่เดิมๆฉันก็รู้จักบ้านเราเมืองไทยตลาดเก่าฉันก็รู้ฉันก็โตมากับร้านกาแฟโบราณ มันก็เลยปิดพอปิดปุ๊บใจมันไม่ได้เปิดตาไม่ได้เปิดหูไม่ได้เปิด เราก็เลยไม่ได้ซึมซับกับหลายๆสิ่งซึ่งเรามีอยู่ใกล้ๆตัว สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการอสท on TV นะครับผมอ้นสราวุธพุทธานมาทองครับ
เกียวกนกพรสุขยังค่ะ
วันนี้ดีใจมากนะครับที่ได้มาเดินทางกับรายการอสท on TV อีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็ยินดีมากที่น้องเกี้ยวชวนมาเที่ยวจังหวัดที่ไม่ไกลกรุงเทพมหานครอย่างอ่างทองแห่งนี้ครับ
และจุดเริ่มต้นการเดินทางของเรานะคะ เริ่มกันที่นี่เลยค่ะ วัดม่วงอำเภอวิเศษชัยชาญ และที่นี่คือพระวิหารแก้วรัตนพราหมณ์สุวรรณปานค่ะ ที่ทั้งภายนอกและภายในประดับด้วยกระจกเงาสะท้อนอย่างสวยงามค่ะ แต่ก่อนที่เราจะพาคุณผู้ชมเข้าไปข้างในนะคะ วันนี้เราทั้งคู่ค่ะ มีกิจกรรมที่จะให้คุณผู้ชมมาร่วมสนุกกันค่ะ ส่วนคำถามจะเป็นยังไงนะคะ รอติดตามจนจบรายการค่ะ
ก่อนจะถ่ายรายการเนี่ยคิดอยู่ว่ากำลังอยากจะกลับมาที่วัดม่วงเพราะอ้นเคยมาแล้วครั้งหนึ่ง แล้วอ้นก็มากราบหลวงพ่อใหญ่ไปแล้วแล้วตั้งใจว่าเดี๋ยวจะหาวันว่างแล้วมากราบท่านอีกพอรายการติดต่อว่าให้มาวัดม่วงเราก็คิดในใจ ได้มากราบหลวงพ่อใหญ่หรือเปล่าเนี่ย วัดม่วงตั้งอยู่ห่างจากอำเภอเมืองอ่างทองประมาณ 8 กิโลเมตรเดิมเป็นวัดร้างเก่าแก่ที่สร้างขึ้นในสมัยกรุงศรีอยุธยาตอนปลาย ภายหลังท่านพระครูวิบูลย์อาจารคุณหรือหลวงพ่อเกษมอาจารสุโภได้มาปักกลดธุดงค์ณวัดร้างแห่งนี้ ขณะปฏิบัติธรรมได้ปรากฏนิมิตเห็นองค์หลวงพ่อขาวและหลวงพ่อแดงมาบอกให้ท่านช่วยบูรณวัดม่วงขึ้นมาใหม่เพราะท่านเป็นผู้มีบารมีที่จะสามารถก่อสร้างบูรณวัดม่วงขึ้นมาใหม่ได้สำเร็จและจะส่งผลให้ผู้ที่เคยอาศัยบริเวณนี้ในสมัยก่อนได้มาเกิดหลวงพ่อจึงได้ร่วมกันกับชาวบ้านบูรณวัดนี้ขึ้นมาใหม่ครับ
ทุกครั้งที่มาเนี่ยก็จะได้ประสบการณ์ใหม่ๆกลับไปทุกครั้งเลยค่ะ อย่างเช่นครั้งนี้นะคะที่เราเปิดกันที่วัดม่วง ซึ่งเป็นวัดที่มีพระพุทธรูปองค์ใหญ่มาก เราขับรถมาเนี่ยยังไม่ถึงวัดเลยค่ะ แต่เราสังเกตเห็นองค์พระตั้งแต่แบบ ระยะเป็นกิโล นี่ก็คือหลวงพ่อใหญ่ค่ะ
หรือมีชื่อเต็มๆว่าพระพุทธมหานวมินทร์ศากยมุนีศรีวิเศษชัยชาญครับ มีขนาดหน้าตักกว้าง 63 เมตร ความสูงจากฐานถึงยอดพระเกศา 95 เมตรครับ วิธีการอธิษฐานขอพรหลวงพ่อใหญ่นะครับ ให้ใช้มือของเราสัมผัสไปที่ปลายนิ้วของหลวงพ่อนะครับ แล้วก็ตั้งจิตอธิษฐานขอพรในสิ่งที่ดีๆนะครับ ว่ากันว่าหลวงพ่อจะประทานพรในเรื่องของความเจริญเติบโตในชีวิต และหน้าที่การงานครับ แต่ครั้งนี้เดินทางกับอสท on TV เนี่ยผมได้ทำสิ่งที่พิเศษขึ้น คือผมได้อยู่กับตัวเอง ผมได้ให้เวลากับตัวเองได้นั่งสมาธิ ชีวิตของเรามีช่วงเวลาสั้นๆเท่านั้นเอง เราหายใจเข้าไปแบบ นั่นน่ะที่เป็นของเรา พอออก ไม่ใช่ของเราละ มนุษย์มันเล็กนะ สิ่งมีชีวิตมันเล็กนิดเดียวเอง ความยิ่งใหญ่ไม่ได้อยู่ที่ขนาด ความยิ่งใหญ่อยู่ที่ การสร้างสรรค์ประโยชน์ของชีวิตมากกว่า ผมได้เรียนรู้สิ่งนี้จากหลวงพ่อใหญ่
หลังจากเราชมพระพุทธรูปองค์ใหญ่ไปแล้ว เดี๋ยวเกี้ยวจะพาไปอีกที่ค่ะ ส่วนจะเป็นที่ไหนนั้นตามไปเลยค่ะ
ไปเลยครับ
วัดขุนอินทประมูลตั้งอยู่ในพื้นที่อำเภอโพธิ์ทอง สร้างขึ้นในสมัยกรุงสุโขทัย มีโบราณสถานสำคัญภายในวัดได้แก่ พระพุทธไสยาสน์องค์ใหญ่ วิหารหลวงพ่อขาว เจดีย์แปดเหลี่ยม โดยวิหารและเจดีย์ตั้งอยู่บนเนินดินที่มีเขื่อนอิฐก่อเป็นขอบสูงประมาณ 2 เมตร และอุโบสถที่มีลิฟต์และบันไดเลื่อนให้บริการแก่นักท่องเที่ยวอีกด้วยค่ะ
วัดขุนอินทประมูลเนี่ยไม่เคยมาครับ งามนะ งามมาก แล้วก็ เหมือนเราได้รู้จักอ่างทองเพิ่มขึ้นอีก แบบโอ้ มีที่แบบนี้ เรามาถ่ายรายการกันคนไม่เยอะมาก วันหลังถ้าเกิดเรามาแถวนี้หรือว่าเรามาอ่างทองเราคงจะมาเองส่วนตัวด้วย ก็เป็นวัดที่สวยแล้วก็ประวัติศาสตร์ก็เรื่องราวน่าสนใจมากๆ เชิญชวนทุกคนนะ ผมว่า ถ้าใครพลาดก็น่าเสียดาย
เป็นไงบ้างคะพี่อ้นเกี้ยวพามาเที่ยวที่นี่
โอ้โห เยี่ยม ต้องขอบคุณเกี้ยวนะ คือว่าพี่อ้นเนี่ยเคยมาอ่างทองไม่บ่อย
อืม อืม
ตรงเมื่อเช้าที่ไปวัดหลวงพ่อใหญ่เนี่ยเคยไปกราบแล้ว แต่ตรงนี้ไม่เคยมา และคิดว่าหลายๆคนที่มาอ่างทองอย่างที่เกี้ยวบอกเลยครับ
ใช่ อืม
เป็นเมืองรองต้องลอง
ถูกต้อง
คิดว่าอาจจะคนหลายๆคนที่ต้องพลาดตรงนี้ไปแนะนำนะครับมาแล้วรู้สึกว่าท่านงามมากแล้วก็ได้กราบก็สงบใจมากๆแล้วเกี้ยวล่ะเห็นบอกว่าเคยมาก่อนแล้วนี่
อืม เช่นเดียวกันค่ะมากี่ครั้งก็ยังอบอุ่นหัวใจเหมือนเดิมนะคะมาที่นี่ได้เห็นพระทององค์ใหญ่มากๆใช่ไหมคะเราก็อิ่มจากข้างในเลยแล้วก็ยังเห็นวิถีคนชุมชนค่ะที่เอาผลิตภัณฑ์ของตัวเองมาขายที่นี่โอ้โฮน่ารัก
ครับผม คนไม่เยอะมากมาได้ครับนี่วันเสาร์นะคนไม่เยอะมากแต่รายการเราออกวันอาทิตย์นะครับอย่าลืมนะครับ
โอ้อย่าลืมติดตามค่ะ
กินแล้วรู้สึกว่าเหมือนแบบหน้าตาดีขึ้นมาอีก10 เท่า เพราะฉะนั้นทุกคนครับไม่ต้องตกใจนะครับมื้อนี้ป๋าเลี้ยงเองครับ นวดนวดนวด แน่นกว่านี้หน่อย
อสท on TV.
ด้วยความที่น้องเกี้ยวใจดีมากนะครับพาพี่อ้นเที่ยวสายบุญไปทั้งสองที่ก็รู้สึกอิ่มอกอิ่มใจมากเลยวันนี้คิดว่าคงไม่ต้องกินอะไรแล้วล่ะ
ฟังเสียงท้องด้วยค่ะ
แต่ไม่อยากจะทำร้ายคนสวยนะครับก็เลยตัดสินใจว่าจะพามาที่นี่ที่นี่ชื่อร้านนิรมิตนะครับเมนูจะเป็นอะไรบ้างนั้นเดี๋ยวจะไปดูกันเพราะฉะนั้นทุกคนครับไม่ต้องตกใจนะครับมื้อนี้ป๋าเลี้ยงเองครับ นวดนวดนวด แน่นกว่านี้หน่อย ดีมากตามมาครับ อาหารอร่อยคือเรานำเสนอรายการเนี่ยเราก็ ต้องกินโชว์นะแต่การกินโชว์ถ้าเราเจออาหารอร่อยมันก็ happy อะนะแต่ร้านนี้นอกเหนือจากอาหารอร่อยนะบรรยากาศดีผมชอบ
ร้านเนี้ยเนี่ยบรรยากาศเขา พยายามที่จะให้มันกลมกลืนกับวิถีคลองใช่ไหมคะเพราะติดกับแม่น้ำน้อยบรรยากาศเข้าไปร่มรื่นมากๆค่ะ
เอาละครับอิ่มอกอิ่มใจและอิ่มท้องจากของคาวกันมาแล้วนะครับรู้สึกว่าแบตเต็มมาก
อื้อฮือเหมือนกันค่ะ
เราไปต่อของหวานหน่อยดีไหมครับ
แน่นอนค่ะใกล้กับร้านนิรมิตค่ะมีตลาดชื่อตลาดศาลเจ้าโรงทองค่ะ
อืม
ไซส์นี้
ตอนเด็กๆเคยกินข้าวในปิ่นโตไหมเราอะเคยได้ feel นี้ไหม
โอ้ยอาจจะมีบ้างค่ะมีบ้างไปวัดทำบุญปกติ
เรากินข้าวในปิ่นโตนะ
อ๋อสายพุทธ
อ้อบอกนิดนึงผมได้ยินว่าที่เนี่ยนะครับปักหมุดที่แรกควรจะต้องมาที่ชื่อว่าร้านกาเจ้าเป็นร้านกาแฟโบราณที่เขาบอกว่ามีกระป๋องนมอ่ะใช้กระป๋องนมใส่กาแฟแล้วก็มีเชือกผูกด้วยถืออย่างเงี้ยแบบเนี้ย
อือฮึ มีกิมมิกเล็กๆอยู่ตรงไหนนะคะ
ร้านไหน ตรงนี้มาไปดู
ตรงไปข้างหน้าเลยค่ะไปค่ะ
กาแฟสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ
ร้านกาเจ้าป่ะครับ
ใช่ครับ
ชื่อถูกแน่นะกาเจ้าอ่ะ
ถูกครับถูก
อืม
ใครคือกาเจ้าครับ
อาม่า
อ๋อมีชื่อคนเหรอฮะ ร้านนี้เปิดมากี่ปีแล้วครับ
ก็เกือบ100 ปีแล้วครับ
โอ้โฮ
กาแฟเย็นโบราณ
อือฮึจัดไปเลยค่ะ
เย็น
น่ารักมากเลยอ่ะแล้วพี่จะทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆไหมครับ เฮ้ยพี่มันเจ๋งมากเลยผมชอบ สุดยอดรุ่นที่3ใช่ไหมครับเอาละครับมาลองดูว่ารสชาติจะเป็นไงอาจจะทำมา presentation ดีแต่รสชาติไม่เท่าไหร่ก็ได้ <laughs> อยู่หน้าร้านเขาด้วยนะ
<chuckles> งั้นลองเลยไหมคะ
<laughs> โอเค กิน2กระป๋องจะดูดีขึ้นเป็น20เท่า
โอ
ทุกค้นครับขอโทษด้วยถ้าเกิดผมจะหล่อมากมายในวันนี้นะครับขอโทษจริงๆ
ร้านคุณพรพันธ์ค่ะเป็นขนมโบราณซึ่งขนมเด่นของที่นี่นะคะก็คือขนมดอกลำเจียกแล้วก็ขนมเกสรลำเจียกค่ะ
ไปดูกันครับแม่สวัสดีครับ
ขนมสมัยของรัชกาลที่ 2 นะคะ ซึ่งอยู่ในเครื่องชงคาวหวาน
โอ้
กาบเหตุชมเครื่องคาวหวานว่าได้งานนักขัตฤกษ์
ค่ะ
เคยท่องได้แต่ว่าไม่เคยรู้จัก
จัดเลยค่ะ
เป็นอย่างนี้เหรอเนี่ยกลิ่นหอมเครื่องหอมอะไรเนี่ยครับ
กลิ่นหอมนี่จะหอม เราใช้ดอกชมนาทค่ะ
อื
ถ้าเกิดช่วงที่มีชมนาท
ม
เราก็จะเอาดอกชมนาทน่ะมาอบ
อืม
เพราะว่าดอกลำเจียกหายากกว่าหรือเปล่าครับ
ค่ะ หาไม่ได้แล้วค่ะตอนนี้ เพราะว่าธรรมดาแล้วลำเจียกเนี่ยจะขึ้นริมน้ำ
วิถีชีวิตเปลี่ยนแล้วเนาะหาดอกชมนาได้ก็บุญแล้วนะครับดอกรู้หรือกินเผื่อ
ครับ อืม
โอเคไปลุย ตลาดศาลเจ้าโรงทองเนี่ย น่ารักมากนะ ที่นั่นไม่ได้ จัดร้านใหญ่โตอ่ะร้านไม่ได้อลังหรือว่าไม่ได้เป็นแหล่งท่องเที่ยวที่แบบ โอ้โหต้องแบบเช็คอินอะไรแล้วเราจะรู้จักในโลกโซเชียลไม่ใช่เลยทุกอย่างนิ่มสงบ นิ่งสงบง่าย จริง อ่างทองเมืองน่าอยู่เนี่ยไม่ได้เขียนเกินจริงนะครับคือผมตั้งใจว่าผมจะซื้อ ผมเห็นเสื้อนี้คำนี้ผมก็มันน่ารักดีน่าใส่จัง เดี๋ยวขออนุญาตเปลี่ยนเสื้อนะครับพอดีเจ้าของร้านคุณแม่กับคุณอา ให้
<laughs>
เขาให้เป็นที่ระลึกครับผมก็เลยจะเปลี่ยนเสื้อที่นี่เลยใครที่มาตลาดที่นี่นะครับอันนี้น่ารักมากเสื้อ
ครับ
อ่างทองเมืองน่าอยู่ผู้คนน่ารักครับผม แต่เจ้าของร้านก็บอกให้ยืนยันว่าจะให้ผมขอจ่ายเงินก็ไม่รับบอกไม่เป็นไรครับอยากให้ถ้าผมมาอ่างทองผมจะกลับไป ขอทุกท่านกินขนมอีกครับผมรู้สึกว่าผมจ่ายเงินไปน้อยกว่าสิ่งที่ผมได้มาแล้วมันเป็นความน่ารักมากๆครับ นี่ หากถามว่าอิ่มไหม
ตอบเลยว่าอิ่มมาก
จุกมาก เราไม่ได้ซื้อทั้งหมดนั่นคือน้ำใจของป้าป้าให้เรามาด้วยเหมือนกันนะครับแนะนำมากๆจริงๆครับแต่ทุกคนรู้ไหมครับว่าตอนนี้เรากำลังจะมาถึงปลายทางของเรากันแล้วเดี๋ยวจะพาทุกคนไปที่หมู่บ้านทำกลองเอกราชเดี๋ยวได้สนุกกันแน่นอนแต่ระหว่างนี้ให้ทุกคนเตรียมตัวเล่นเกมท้ายรายการกับเราด้วยนะครับสนุกสนุกไปดูไปแล้วฟังดีๆนะครับเพราะฉะนั้นเกี่ยวพร้อมแล้วลุยต่อเลยดีไหม
พร้อมแล้วค่ะ ไปค่ะ
เชิญครับ
ทางนี้ค่ะ
ว้าวว้าวดีไหมครับพ่อ
พี่อ้นข้างบ้านเขาตกใจกันหมดแล้ว
อันน่า หล่อพลา
เดี๋ยวนะ เราไปทำอะไรมันหรือเปล่าน่ะเกียว่ามันมีอะไรเปลี่ยนไป
แหมเที่ยวก็ไปเดินตลาดใช่ไหมล่ะครับผมก็เห็นว่าเสื้อมันน่ารักอ่ะอ่างทองเมืองน่าอยู่ผมก็อยากจะอุดหนุนแล้วก็แบบเจ้าของร้านก็แบบให้มาใส่เลยอย่างเงี้ยครับมันก็ลำบากใจอะครับ
จำไม่ผิดว่าเราไม่มีเงินไม่ใช่เหรอคะเราใช้ความหล่อแลกมาหรือเปล่า
มันก็เป็นความลำบากคนหน้าตาดีเหมือนกันนะเนาะ <laughs> โอเคทุกคนครับไม่ต้องคิดอะไรมากหล่อแปลว่าจบแล้วครับ
โอเค
นี่คือความน่ารักของอ่างทองนะแต่จะบอกทุกคนว่าตอนนี้เราอยู่ที่จุดหมายปลายทางกันแล้วนะครับหมู่บ้านทำกลองเอกราชครับเราจะมาดูกันว่ากว่าจะได้กลองมาหนึ่งใบเนี่ยมันต้องลำบากยากเข็ญขนาดไหนตอนนี้ลุงป๊อกรออยู่แล้วครับ
ไปค่ะ
<laughs> ผมตีได้ทั้งรายการเลยนะสวัสดีครับตอนนี้เราอยู่กับพ่อป๊อกและคุณสุนะครับผมขั้นตอนตรงนี้ดูแบบไม่ค่อยคุ้นตาพ่อป๊อกสวัสดีครับ
สวัสดี
คุณสุสวัสดีครับขอโทษนะขอรบกวนนิดนึงนะพ่อนะ
อืม
ตอนนี้พ่อกำลังทำอะไรอยู่ครับ
กำลังสาวกลองสองหน้าอยู่ครับ
สาวกลอง
สองหน้า
สองหน้าเพื่ออะไรเพื่ออะไรพ่อ
ครับ ตั้งเสียงเพื่อเร่งเสียงไง
เพื่อตั้งเสียงเร่งเสียงอะไรอย่างนี้เหรอ
ครับครับใช่ครับ
ขั้นตอนเป็นอย่างนี้เองเหรอเนี่ยเวลาร้อยกลองแบบนี้ครับหนึ่งชิ้นทำได้นานไหมครับกว่าจะเสร็จหนึ่งชิ้นนะครับ
ก็ประมาณเป็นครึ่งๆเดือนแหละครับ
คุณพ่อผมถามหน่อยนี่ผมอยากรู้ส่วนตัวมากเวลาสมมุติว่าครอบครัวเราทำกลองมาก่อนเนี่ยเขาบอกว่ารุ่นต่อรุ่นต่อรุ่นเนี่ยถูกบังคับหรือเปล่า
ไม่ถูกบังคับครับทำมาคงประมาณ100กว่าปีแล้วครับ ส่วนรุ่นผมเนี่ย รุ่นพ่อเองเนี่ยประมาณ50กว่าปีครับ
ทำไมเราถึงทำต่อล่ะครับเพราะอะไรเหรอ
คือสมัยก่อนเนี่ย คือพูดง่ายๆพ่อแม่อะ ยากจน
ครับผม
ยากจนแล้วไร่นาก็ไม่ค่อยจะมีทำนาทุ่งเนี้ยได้ปีละครั้ง ถึงปีน้ำก็ล่มทุ่งทุกครั้ง5ปีติดๆก็ยามว่างปีนึงทำได้ครั้งเดียวนา เวลาหน้าแล้งก็ไม่มีอะไรอาชีพอะไรครับก็หันมาทำกลองกันครับ
พ่อต้องการผู้ช่วยเพิ่มไหม
โอ้โฮคงไม่มีเด็กแถวนี้ไม่เอาหรอกครับ
มันอาจจะมีเด็กแถวอื่นก็ได้นะพ่อ
เออจะเอาเหรอไหวเหรอ
มันอาจจะมีเด็กหน้าตาลูกครึ่งลูกครึ่งหน่อยที่ต้องการจะเป็นผู้ช่วยพ่อก็ได้นะได้ปะล่ะ
เออได้นะ
ได้ปะ คุณสุครับขออนุญาตขอทำตำแหน่งแทนคุณสุได้ไหมครับ
อืม ขอให้พี่อ้นเป็นลูกมือหน่อยนะคะ
ขออนุญาตคุณอ้นเป็นลูกมือหน่อยนะครับคุณผู้ชมครับ มันต้องแบบนี้เลยแหละครับพ่อผมถอดถุงเท้าถอดรองเท้าทำไมเนี่ย
<chuckles> ไม่งั้นมันยันไม่อยู่หรอกครับ
ผมใส่รองเท้าก็ไม่ได้เหรอ
ไม่ได้
โอเคแล้วผมต้องทำยังไงบ้างครับ
ก็ต้องดึงอย่างเงี้ยดึงไปดึงอย่างเงี้ยเส้นเนี้ยไปหาตัวครับดึงไปเลย
นี่ แต่ต้องหนีบไปนี่แน่นๆใช่ไหมฮะ
อา
นี่ไงที่ไปเข้ายิมมาเพราะมันเหตุผลนี้
ดึงอาดึงไปดึงไปนี่ดึงนี่ดึงขึ้นบนดึงนี่ดึงไปเลยใช่ๆ
เช่นคนนี้ ไป มันต้องแน่นแค่ไหนพ่อ
อาต้องดึงเต็มที่มีแรงเท่าไรก็ดึงไปเถอะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ได้ป่ะได้ป่ะ
ได้ได้ครับ <chuckles>
พ่อครับถามนิดนึงครับที่เรากำลังทำกลองอยู่เนี่ยที่บ้านหลังนี้มีกลองกี่ประเภทบ้างครับผม
ครับ ประมาณ10ประเภทครับ
10ประเภทเลยเหรอครับอย่างที่ผมทำอยู่นี่ประกองอะไรครับ
ครับ เขาเรียกกลองสองหน้าครับ
กลองสองหน้าแล้วไอ้กลมๆใหญ่ๆเนี่ย
นี่ตะพลมอญ
โคนมอน
อ๋อโทนมอญมีอีกไหนคะ
มีลูก ลูก ลูกตะพลไทยอยู่ข้างในนู่น
อา
มีกลองสองหน้าตะพลมอนตะพลไทยมีอะไรอีกครับ
ทีนี้ และนี่ของเติร์ด ของเติร์ด
กลองเสิร์ช
ของเซิร์ฟ
มีอะไรอีกครับ
ของคู่แขก
ของผู้กองแขก
คู่แข่ง
กองมัง
อ๋อ
กองยาว กองโต๊ะกองโทน
อ๋อ
เยอะ
เยอะมากแล้วถ้าเกิดแฟนๆดูรายการแล้วอยากจะมาอุดหนุนแล้วก็อยากจะมาขอทำแบบนี้บ้างได้ไหมครับพ่อ
นะ ได้ครับ
ใช่ค่ะถ้าคุณผู้ชมได้ดูรายการของเราแล้วเนี่ยค่ะอยากจะเข้ามาที่นี่อยากมาลองทำแบบเนี้ยค่ะติดต่อมายังไงได้บ้างคะ
ก็มีเบอร์โทรครับ
อืม
086
086
135
135
3239ครับ
3239เป็นเบอร์คุณพ่อเลยใช่ไหมคะ
เบอร์ใช่ครับ
ครับผมแล้วก็มาอุดหนุนได้เนาะ
ครับ
ผมขอถามราคาอย่างกลองตัวนี้กลอง45เนี่ยราคาประมาณเท่าไหร่ครับ
ประมาณ5,000ครับ
5,000 บาท
ครับ
ด้านหลังนี่ประมาณ
นี่ประมาณ10,000ครับ
อ๋อโอเคซื้อไปเป็นที่ระลึกก็ได้หรือว่าซื้อไปใช้งานจริงๆก็ได้
ได้ ได้ ได้
คุณผู้ชมครับฟังราคาแล้วอย่าตกใจนะ
อือฮึ
เพราะว่าผมบอกได้เลยว่ามันไม่ได้ง่ายเลย
ถูก
ผมทำแบบนี้ผมใช้กำลังสูงมาก
อือฮึ
และอย่างที่บอกกว่าจะเสร็จหนึ่งอันของพวกนี้เป็นงานคราฟต์งานมือมากๆต้องใช้เวลาแล้วก็ความตั้งใจมากๆนะครับ
ครับ
ถือว่าเราจ่ายเงินกับความตั้งใจแล้วก็สนับสนุนศิลปะพื้นบ้านด้วยอันนี้ดีมากๆนะครับผมฝากด้วยแล้วกันเนาะวันนี้ขอบคุณพ่อมากๆนะครับ
ครับครับ
ขอบคุณครับ
นี่ค่ะ
หน่วยก้านผมเป็นไงครับ
เออใช้ได้ใช้ได้
อืม
รับลูกจ้างเพิ่มไหมครับ
นาคุณต้องรับได้อย่างนี้
<laughs> ผู้ชมครับ มันต้องแบบนี้ดู
ขอเสียงค่ะขอเสียง
อ้าว อ้าว เสียงดีมาก
เสียงดี พี่อ้นคะใกล้ๆกับบ้านพ่อป๊อกเนี่ยยังมีกลองยาวที่ยาวที่สุดในโลกด้วยนะคะเส้นผ่าศูนย์กลางของหน้ากลองเนี่ยค่ะเขาบอกว่ากว้างถึง36นิ้ว ความยาวไม่ต้องพูดถึงเลยค่ะพี่อ้น
เท่าไหร่ครับ
7.6 เมตรค่ะ
กลองยาว 7.6 เมตร
อ๋อใช่ ไปดูเลยไหมคะ
เชิญครับ
ไปค่ะ
ว้า มาถึงช่วงกิจกรรมตอบคำถามกับรายการเราแล้วนะครับของรางวัลก็คือสิ่งนี้ และคำถามไม่ยากเลยครับถามว่ากลองที่ผมกับพ่อป๊อกช่วยกันสาวเนี่ยเขาชื่อว่ากลองอะไรส่งคำตอบมารุ้นของรางวัลกันได้นะครับที่เพจ Facebook อนุสารณ์อสทครับ
และขอฝากอนุสารณ์อสทไว้ด้วยนะคะ สามารถสั่งซื้อได้ผ่านช่องทางออนไลน์ของอสทค่ะ ไม่ว่าจะเป็น LINE @อสทนะคะ หรือผ่านเว็บไซต์ อสท.co ค่ะ และขอฝากติดตามช่องทางอื่นๆของเรานะคะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook IG TikTok หรือว่า YouTube ค่ะ
สำหรับวันนี้ผมอ้นสราวุธมาศทองและ
เกี้ยวกนกพรสุขยัง
สัปดาห์หน้าพิธีกรจะเป็นใครพาทุกคนไปเที่ยวที่ไหนติดตามได้นะครับทางรายการอสท on TV ทุกวันอาทิตย์เวลา 10:30 ถึง 11 โมงทางช่อง 9 กด 30 ครับผมและสำหรับวันนี้คุณต้องไปก่อนแล้วเพราะทุกการเดินทางคือโมเมนต์ที่ใช่สร้างได้ไม่ต้องรอสวัสดีครับ
สร้างได้ไม่ต้องรอค่ะ อยากจะแนะนำนักท่องเที่ยวทุกคนนะคะที่มองหาเส้นทางท่องเที่ยวทางวัฒนธรรมค่ะเชื่อว่าจังหวัดอ่างทองอะค่ะจะเป็น destination ที่ใช่ของทุกคนอย่างแน่นอนค่ะ
ก็ สำหรับใครที่ได้ดูเทปนี้นะครับเห็นแล้วว่าอ่างทองมีอะไรบ้าง ถ้าคุณแน่จริง คุณต้องหาให้ได้มากกว่าอสท on TV ครับ